เอาเลียกินเลย
เอาโยเขาให้แกะน้ำตาล ดูท่าพี่ยุ
โอ้โห
นายโย
ก็ไหนแล้วมีดนี่มีดนี่โตะเข้าไป
โย
ดูทำ
จะส่งเสียงทำไมอะ
เอาที่ตัดนะนี่เอาที่วางดิพี่ยุก็วางนี่วางลูกวาง
หนูตัดหนูตัดตัวนี้
ดูท่าดูท่าตัวคนนั้นอะ อืม อืม อืมจะได้ไหมวันเนี้ย <laughs> โยโยบอกกินแม่งเลยดีกว่านะ ไม่ต้องเอามีดแล้วไงเอามือแกะเลยไง เออ
หนูทำไม่เป็นนะ
ดี เอาไม่เป็นก็เข้าปากไปเลยลูก เออนั่นแหละ <laughs> เอา
เก็บเก็บก็ได้หรอก ไหนนั่งหนูทำได้ตาว่ะ
ไหนไหนทำได้ยังแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน <laughs> หนูท้า
หนูทำเป็นแล้วเนี่ย
โยทำไม่ได้กินไปเลย <laughs>
จี้จี้ จี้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 
ดูท่าแต่ละคน เอาเอาขูดใหญ่ละ
ดูดิหนูได้หนูได้หนูได้
เอาได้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 อ้อมเข้าปากไปแล้วครับผม
ทำเป็น
อืมอืมอืม
ว้า
ไปดูพิยุดิพิยุได้ถึงไหนละดูท่าเขาเนี่ย
อยู่กัดแทนเลย
ฮะเสร็จยังอ่ะดาวไหนอวดดิ
นี่
โอ้โห
เสื้อเทตัวนี้ใหญ่ ที่ใส่ไดโนเสาร์
โอ้กินเข้าไปแล้ว
ทุเรศ เสื้อไอชุดทุเรศมาก
ตัวนี้กินเข้าไปแล้ว
โยไม่ยอมเลยตอนแรก
ไหนดูดิไหนรูปอะไรโอ้โห อยู่ได้ยังดาวอะ
ยัง
ยังโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วไหนดูดิดูดิโอ้โห
นี่ชุดละร้อยนะใส่ตั้งหลายเที่ยวนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วโอ้โห อีกนิดนึงอีกนิดนึงตัดนิดนึง
ได้แล้ว
ครับ
ได้ยังเอาโชว์ดาวดิโชว์ดาวดิ
กินแล้ว
โอ้โห ดาว
อ้าว
กินได้นะครับ
ขอบคุณเขายังไง
อือหืออ่าอ่าเอาไหนไหนได้รูปอะไรอือหือสวยมาก
แม่ให้แม่เป็นคนตุ๊กตาให้แม่เป็นผู้คุม
อือหือ อืม โอ้เก่งมากไม่ตายครับรอดครับ รอดครับ
เกมใหม่
ป่าเกมใหม่ได้ครับ
นี่หนู